หนึ่ง สอง สาม โอเค สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้จะมาแต่งตัวภาคสองเอ่อไม่เรียกภาคหรอกฮะ เรียกตอนดีกว่า โอเค นี่คือเรามาแต่งอย่างนี้เหมือนเดิมอะนะ มัน มันไม่ค่อยมีคน ห้องนี้คือห้องอะไร เออค่อยมาดู เออ ช่างเถอะ <laughs> มาแต่งตัวตอนนั้นแต่งตัวปกติ วันนี้จะแต่งตัวนอน นอนใช่ไหม พูดถึงนอน ตอนนี้เราไม่กี่ขวบเองอะ เราแค่แปดขวบเอง งั้นเราใส่ชุดน้องหมีนอนไปก่อนแล้วกัน นี่คือ เออ จำสีผมตอนนั้นไม่ได้อะช่างมันเลย อืม เอาอันนี้ออกก่อน ไอ้บนหัวเนี่ย ผมก็จะ อืม อืม ตอนนั้นเราเอาผมสีดำไปใช่ไหม เพราะตัวจริงผมสีดำ ก็จะประมาณนี้ วันนี้น่าจะอันหลายอันได้อยู่นะ เพราะว่าชุดนอนมันแค่นิดเดียว เออ นี่คือชุดนอนแล้วก็ชุดว่ายน้ำ ชุดว่ายน้ำก็จะเป็นอันนี้ แล้วก็หน้าตา หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ผม ผมก็จะสั้นๆหน่อย โอเค แล้วก็ต่อไปนะคะ ชุดนักเรียน นักเรียนก็ทรงผมนี้นี่แหละ หน้าตานี้นี่แหละ แค่เปลี่ยนชุดอะ นี่ เสียงแบงค์ธนาคารอย่ากวนฮะ เป็นไหนนะกระเป๋า กระเป๋า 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 เอากระเป๋า กระเป๋ากันเมฆดีกว่า สวยดี มีปีกด้วยเหรอ สุดยอด แต่ไม่เอาอะ <laughs> โอเค แค่นี้ แล้วก็ถ้าเป็นท็อปก็จะเป็น ก็จะมีตุ๊กตาลิง ตุ๊กตา อันเนี้ย นี่คือของสำหรับไปโรงเรียน นี่คือน้ำตุ๊กตาลิง ก็ บอกมาด้วยนะว่าจะให้ลงคลิปอะไรอ่ะ ไม่รู้ไม่รู้จะทำคลิปอะไรดีอ่ะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย